กันและกัน คนเฮามัน ความแน่นอนมันเป็นสิ่งบ่แน่นอนเนาะ เฒ่าก็ตาย หนุ่มก็ตาย น้อยก็ตาย ซุมื้อนี้แม่นะครับ มีบุญวาสนาร่วมกัน ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ บ่าวนนท์ก็ดีใจอีหลีเลยนะครับ ที่ได้มาเห็นพ่อเห็นแม่นะครับ ปีหน้าบ่าวนนท์ลงอยู่บ้านแล้วนะ ก็อำลาพาจากพ่อจากแม่ไว้ในฤดูกาลที่ 8 นะครับ บ่าวนนท์ยากการยากงานแล้ว เสียดายบุญเดือน 3 ปีหน้าบ่าวนนท์เห็นแต่งานพระธาตุหลายๆ หม่อง หลายๆ สถานที่เนาะ แต่บ่ได้มีบุญแล้วนะ เบิดบุญแล้ว สิ้นสุดแล้วแม่ อีหลีนะครับ แต่พยายามก็จะมาเยี่ยมยามถามข่าว จะมาหาดุๆ แต่มันก็ไกล จากพิษณุโลกมาเมืองอีสานก็ไกลเติบนี่ล่ะแม่เอ้ย ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งครับ วัฒนธรรมเพิ่นยังโจโก้ มันสิแล้งอยู่หม่องใด เพิ่นว่าเสียงพิณเสียงกลองเสียงแคน ผู้ใดได้ฟังกะม่วนกะซื่น อายุกะสิยืนยาวหลายๆ ร้อยปี เพิ่นว่านะครับ อย่าโศกอย่าเศร้า ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอน เวทีตั้งที่เดิม บ่แม่นครับแม่ อันเวทีปีนี้อวยมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งปีแล้วนี่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับ ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ติดกับวัดเลย อยู่ติดกับข้างวัด แล้วก็อยู่ข้างโรบินสันเลยแม่ นี่อยู่ข้างโรบินสัน นี่หม่องจอดรถเพิ่นข้ามไฮ่นา อันบุกลวดหนามไปนี่ก็แม่นโรบินสันแล้วนะครับ ยามมื้อแลงแม่มาก็เอารถมาจอดหม่องโรบินสันนี่แหละ แม่ก็ข้ามมาหม่องนี้เด้อนะครับ นี่ข้ามมาตรงอันต้นอีหยัง ต้น ยายสวยพาข่อยเอิ้น โอ บักขามแปรนะครับ แม่มาทางนี้ก็สิเห็นหมอลำเลย ก็สิเห็นลูกเห็นหลาน ถ้าแม่สิมาหลังเวทีนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เข้ามาถ่ายรูปกับหัวหน้า มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มาเยี่ยมยามถามข่าวหมอลองหมอลำนะครับ เพราะว่าปีหน้านะครับ บ่รู้ว่า บ่าวนนท์ก็บ่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ สำหรับหมอลำนะครับ บ่าวนนท์ก็บ่รู้นะครับ ฉะนั้นปีนี้มีโอกาสมีวาสนาแล้วนะครับ ก็มาตุ้มมาโฮมมาหาเพิ่นนะครับ บ่แม่นว่า โอ้ย บ่มีหยัง บ่มีหยังติดไม้ติดมือ บ่มีพวงมาลัยพวงใหญ่ๆ คือเพิ่น บ่กล้าไปหาเพิ่นดอก อายเพิ่นนะ โอ้ย แม่อย่าไปคิดจั่งซั้นเด้อ ถ้าคิดจั่งซั้นบ่าวนนท์เครียดอีหลี ถ้ามาหาบ่าวนนท์แล้วคิดแบบนั้นเด้นะครับ บ่มีข้าวใหม่ปลามัน ซี้นแห้งปลาตาย บ่มีแบงค์ 20 ขาดๆ บ่าวนนท์ก็บ่ได้ยาก บ่ได้ว่า ว่าแต่มาหา ว่าแต่มายาม มาถามข่าว มาเห็นหน้าเห็นตา ข้อยก็บุญหลาย ข้อยก็ดีใจ ดีใจบักคักเด้แม่นะครับ เพราะว่าข้อยบ่แม่นคนอันทางนี้เนาะ บ้านบ่าวนนท์ก็ไกล อยู่ทางพิษณุโลก ข้ามเขามา กว่าสิพ้นเขาน้ำหนาว เขาค้อมานี่ ลำบาก บ่าวนนท์ถึงบ่ค่อยอยากกลับบ้านเนี่ย ก็เวลากลับไปแล้วก็บ่อยากมา เพราะว่าคร้านนั่งรถ นั่งรถไกล ถึงวินรถพร้อม รถข้ามเขาแต่ละเทื่อ สวัสดีแม่เกษมสุขอาลัยด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ สวัสดีแม่บุญดม พระราผลครับ แม่ฉัตรฤทัยรูปหัวใจนะครับ สวัสดีคุณยายนางครับ มาเล่นนำยายนางเลยเด้อ สกลนคร ขอพรแน่ยายนาง มื้อนี้วันเกิดบ่าวนนท์ ขอพรอันเป็นมงคล อันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแน่พ่อ จิตใจแน่แม่นะครับ ผู้ใดอันบ่ให้พรก็ให้กดรูปหัวใจ บ่าวนนท์ก็มีแฮง มีกำลังใจในการเฮ็ดเวียกแล้ว ฮ้อนปานใดข้อยก็ว่าเย็นละแม่ พ่อใหญ่กาดำเพิ่นปูสาดพุ้น เพิ่นรับจ้างปูสาดให้แฟนคลับ บ่าวนนท์ละบ่มีเวลาแม่เอ้ย ซุมื้อนี่ละจบไลฟ์สดนี่ก็สิมาเรื่องปึงปัง ปาดไส้งัวน้อยแล้วเด้มื้อแลง มื้อแลงบ่าวนนท์สิเฮ็ดอันนี้แม่ น้ำตกหมู แบบกินแซ่บๆ ตาสวดไปเลยมื้อแลงนะครับ เมื่อวานต้มจืดหม้อบักใหญ่ก็บ่เหลือ เบิดเกลี้ยงตับ อันเพิ่นว่านั่น โอ้ย อย่าเฮ็ดแซ่บหลาย มันเบิด ญาติกันเพิ่นว่า เพราะว่าเป็นกับข้าวครัวจะเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือเป็นกับข้าวนะครับ หรือเป็นข้าวนะครับ ทีมงานเฮากินเบิดคืนสอดแจ้งอยู่แล้วแม่นะครับ มีบริการตลอด แต่กับข้าวถ้าเบิดก็คือเบิด เพราะว่าอันแนวอยู่แนวแซ่บบ่าวนนท์เฮ็ดมาคาบเดียวเนาะ ซื้อมาเฮ็ดเฉพาะช่วงตอนเย็น มันก็เบิดแล้วก็คือเบิดเลย ก็มีตำบักหุ่งบักฮิง มีเจ้าภาพเอาแนวอยู่แนวแซ่บมาให้นะครับ หลากหลายนะครับ